สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่อ่าป่ามันสำปะหลังเนาะค่ะ ตอนนี้มันได้อยู่ประมาณสองเดือนค่ะ เพราะว่า ปลูกตอนช่วงสงกรานต์เนาะค่ะ แล้วทีนี้ด้วยอากาศที่แบบว่ามันแล้งอ่ะ ฝนฝนมาบ่ ฝนมาอยู่ประมาณครั้งหนึ่งสองครั้งแค่นั้นนะคะ แล้วก็ที่น้ำหยดอ่าใส่น้ำหยด แต่ว่าที่มันบ่เกิดนี่เพราะว่าสายน้ำมันตันนะคะ ที่นี่มาเคาะเคาะแล้วมันก็ออกแค่ตอนเราเคาะเนาะค่ะ แต่ว่าตอนที่เราบ่ได้เคาะมันก็ตันอีกนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้มันบ่เสมอค่ะอ่าเกิดบ่เสมอเนาะค่ะ แล้วทีนี้สามสามก็ต้นเกิดแหน่บ่เกิดแหน่ค่ะก็สิเป็นสภาพแบบนี้เลยค่ะ นี่แหละ มัน คือถ้าสมมุติว่ามีน้ำหยด แต่ว่าถ้าสายมันตันมันก็บ่ได้ช่วยอิหยังหลายค่ะ ไอ้ต้นที่ว่าน้ำออกมันก็เกิดมันก็งามค่ะ แต่ว่าไอ้ตรงที่น้ำบ่ออกก็บ่เกิดก็ธรรมดาเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะ ให้เจ้าของบ่ได้เช่าเขาเฮ็ดเนาะค่ะ เดี๋ยวปีหน้าเฮ็ดใหม่ค่ะ นี่รอบหน้าเฮ็ดใหม่เนาะค่ะ ตอนนี้มาเอาหุ่นจ้ะมาสับหุ่น
มันพันธุ์ใดเนี่ย
มันแปดหนึ่งน่าจะแปดหนึ่งเพราะว่าไปขอเขามา ลูกมันไปขอพี่ขอน้องมานะคะ มาปลูกนะคะ เพราะว่า อ่ารอบที่แล้วหนูปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อ่ะหนูบ่มีอ่าลำมันเลยนะคะ แล้วที่นี่ลำมันแพงนะคะ แพงประมาณพันละอุ้ยหลายบาทอ่ะ ต้นละสองสามบาทนะคะ ที่นี่หนูก็เลยขอพี่ขอน้องเอาสำหรับปีค่ะ จากพันธุ์นี่ยังแน่นะคะ ผสมผสมกันค่ะ แต่ว่าน่าจะแปดหนึ่งแหละ เพราะว่าใบมันจะเป็นสีดำๆเนาะ
ปลูกจากไรเนี่ยที่นี่
อ่าอยู่นี่ประมาณ น่าจะหาไร อุ๊ย ไม่ใช่ห้าไร่สิ ประมาณจักไร่วะเจ็ดไร่ เพราะว่าข้างล่างข้างล่างหนูจะปลูกเอ่อปลูกถั่วถั่วฝักยาวน้ำนะคะ ข้างล่างหนูจะปลูกถั่วฝักยาวย้ำประมาณสองไร่กว่า ประมาณสองไร่กะทิอยู่นี่มันสิบไร่กะสิประมาณเจ็ดแปดไร่ค่ะนี่แต่ว่ารอข้างเทิงนี่รอข้างเทิงนี่ปลูกที่หลังนี่
Wow.
ประมาณสี่ไร่เนาะค่ะ ข้างล่างกับสี่ไร่แต่ว่าข้างล่างอ่ะ ปลูกไปแล้ว ข้างล่างปลูกได้งามแล้วนะคะ อันนี้มันหน่อยค่ะ ข้างล่างก็ประมาณเกือบสี่เดือนแล้วจ้ะ อันนี้ อันนี้สองสองเดือน
ปลูกพร้อมกัน
ปลูกว่าพร้อมกันค่ะ เพราะว่าข้างล่างพร้อมก็อ่าพร้อมก่อนก็เลยปลูกนะคะแล้วตอนนั้นเหมือนฝนมันตกแล้วทีนี้มันไถบ่ได้ค่ะข้างเทิงนี่มันไถบ่ได้ก็เลยต้องรอก่อนนะคะ อืม